ขวัญ นั่นมัน นักเลงแถวนี้นี่ทำไงดีอะ
จะกลัวทำไมล่ะก็คนเหมือนกันนั่นแหละ นี่ นายคิดจะทำอะไรเนี่ย ร้านไหนดีอ่ะ
ร้านตอนสมัยเรียนดีไหมแก
ดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวฉันให้แกดูนะ
ผมก็เลยเอามาคืน
ขอบคุณมากนะ นี่นาย ฉันก็ขอบคุณนายไปแล้วนี่แล้วทำไมนายยังตามฉันมาอีกล่ะ
ใครตามคุณ ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่น่ะ
อ้าว เหรอ ค่ะ
มีอะไรครับ
เรื่องเมื่อวานอ่ะ ฉันขอโทษนะที่ฉันเข้าใจนายผิดอ่ะ ขนมฉันทำให้
ขอบคุณครับ เข้ามาก่อนสิ ผมดูเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอ คุณถึงได้สงสัยผมตลอดเวลา
เออ ก็ไม่นี่ เป็นไงบ้างคุณ อร่อยไหม
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
แสดงว่าฝีมือการทำครั้งแรกของฉันเนี่ยใช้ได้นะเนี่ย เออ คุณ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ให้ช่วยอะไรเหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นายนี่ก็เก่งจริงๆเลยเนาะ ทำเป็นหมดทุกอย่างเลยอะ
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย ก็บอกผมได้นะครับ
โอเค ขอบคุณนะ
ไปละ
ฮัลโหลนาย ฉันปวดท้องมากเลยอะพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยสิ
โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบไปนะ โอเคนะครับ คุณ นั่งพักตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปทำอะไรให้กิน คุณ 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 ตื่นได้แล้วครับ กินข้าวสิ เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
อืม อร่อยมากเลยอะ
ถ้าอร่อยเนี่ย ครั้งหน้าผมจะทำให้คุณกินอีกนะ
พี่แกเขาจะโอเคเหรอ ที่แกไปคบนักเลงแบบนั้นน่ะ ฉันเองก็ไม่เห็นด้วยหรอกนะ
ก็แค่เพื่อนนะแก ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แต่ยังไง แกก็ระวังตัวไว้หน่อยละกัน
โมแกรอแป๊บนึงนะ อ้าว
ในรายการคุณซ่อมเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ นี่นาฬิการุ่นนี้เนี่ยหาร้านซ่อมยากมากเลยนะ นายไปหาเจอได้ไงเนี่ย นายนี่เก่งจริงเนี่ย
แค่นี้เองเรื่องเล็กน้อยนะ ผมขอตัวนะ
ขอบคุณนะที่มาส่งอ่ะ แต่ว่าส่งแค่นี้ก็พอเดี๋ยว เดินกลับเอง
ขวัญครับ งั้นผมขอไปนั่งเล่นที่ห้องคุณได้ไหม นะ
เออ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองอ่ะ ฉันว่ามันไม่เหมาะสมมั้ง
ขวัญครับ ทำไมล่ะครับ หรือว่าขวัญเนี่ย ไม่ชอบผมแล้วอ่ะ
เออ คือ
นะ ให้ผมไปส่งนะ
เออ
นี่ทำอะไรกันอะ ไม่อายฟ้าอายดินบ้างเลยหรือไง
นี่นายเป็นใครเนี่ย
ผมก็เป็นผัวขวัญเขาไง มีอะไรป่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยขวัญ
เออคือ
นี่คุณหลอกผมเหรอ
ไม่ใช่นะคือว่า
โถ่ย
นี่นาย นายไปพูดกับเขาแบบนั้นได้ไงอะ
นี่คุณเวลาจะคบใครเนี่ย ดูให้ดีหน่อยครับ ผมมาเตือนคุณด้วยความหวังดีนะ โห วันนี้ทำไมกับข้าวเยอะมากเลยอะ แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลย ไหน ลองพูดมาสิครับ
ก็ต้องพิเศษสิ เพราะวันนี้เนี่ยฉันตั้งใจเลี้ยงฉลองที่ฉันจะไปทำงานต่างประเทศไง นายรู้ไหมงานเนี่ยกว่าฉันจะได้เนี่ยยากมาก แต่ที่สำคัญเนี่ยฉันบอกนายเป็นคนแรกเลยนะ
แล้วแบบนี้ เธอก็ต้องย้ายไปที่อื่นด้วยสิ
อืม ฉันกล่าวว่าจะย้ายอาทิตย์หน้าเลยอะ เอ๊ะ ขาดอะไรนะ อ๋อเครื่องดื่มไงนายรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปหยิบให้
ขวัญ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมชอบคุณจริงๆนะ
นายพูดบ้าอะไรของนายเนี่ยปล่อยฉันนะ
ผมพูดจริงๆนะผมชอบคุณจริงๆ
ฉันบอกให้นายปล่อยฉันไง
นี่คุณ
นี่แกสองคนทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
พี่แจ๊ค
แกคบผู้ชายแบบนี้ได้ยังไง มันดีตรงไหน
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรกันนะคะมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดอะค่ะ
เข้าใจผิดเนี่ยเหรอ ก็เห็นกันอยู่ว่าพวกแกสองคนกอดกันอะ หรือว่ามันบังคับขืนใจแก
พี่ครับ คือว่า ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะครับ
หุบปาก อย่ามายุ่งกับน้องสาวกูอีก แกลืมหน้าที่ของแกไปแล้วเหรอ
พี่ครับแต่ว่า
ไต่หัวออกไปได้แล้ว ออกไปสิ อย่าให้เห็นนะว่ายังแอบติดต่อมันอยู่ ไม่งั้นแกเจอดีแน่ น้องสาวไม่รักดี
ไอ้หน้าจืด ใครมึงมาขายตรงนี้วะ
นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย ค่าเช่าที่ผมก็จ่ายหมดแล้วนี่ต้องการอะไรอีก
ก็กูบอกไม่ให้ขายก็คือไม่ให้ขายที่นี่กูใหญ่สุด
แต่ถึงยังไงอ่ะพี่ก็ไม่มีสิทธิ์มาพังร้านผมนี่นะ
มึงเถียงกูเหรอ วันหลังมึงอย่าให้กูมาเจอมึงตรงนี้อีกนะ
ต่อ เรื่องเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ นายยกโทษให้ฉันนะ เพื่อเป็นการขอโทษเนี่ย ฉันให้นาย
ขอโทษนะ ผมไม่ต้องการคำขอโทษจากคุณ
นี่ นายคิดจะทำอะไรเนี่ย
ผมดูเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่นี่
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย ก็บอกผมได้นะครับ
ฮัลโหลนาย ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ พาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยสิ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
อืมอร่อยมากเลยอะ
ถ้าอร่อยเนี่ย ครั้งหน้าผมจะทำให้คุณกินอีกนะ ขวัญ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมชอบคุณจริงๆนะ